บีน่า มาลาริณศ์ ซุง เข้าพิธีรับมอบมงกุฎสมุทร Missus Thailand World จังหวัดสมุทรปราการ สองพันยี่สิบห้า สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดสมุทรปราการได้จัดพิธีอันทรงเกียรติในการมอบมงกุฎและตำแหน่ง Missus Thailand World จังหวัดสมุทรปราการ สองพันยี่สิบห้า ณ สถานที่จัดงานอย่างเป็นทางการ โดยได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นายศุภมิตร ชิณศรี เป็นประธานในการมอบมงกุฎให้กับคุณบีน่า มารินซุง ผู้หญิงที่เปี่ยมด้วยพลังและศักยภาพทั้งความงดงามทัศนคติ และจิตวิญญาณของการเป็นผู้นำ เบื้องหลังความสำเร็จในครั้งนี้ต้องขอชื่นชม พีดี คุณม่านฟ้า ผู้จัดการกองประกวดประจำจังหวัดสมุทรปราการ สตรีที่มากด้วยวิสัยทัศน์ สวยเก่ง และมั่นใจในตัวเอง เธอคือผู้นำที่ร่วมสร้างพื้นที่ให้กับผู้หญิงในจังหวัด ได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ พร้อมเชื่อมโยงเวทีความงามกับโอกาสทางธุรกิจและการพัฒนาท้องถิ่น
ค่ะก็วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะของสมุทรปราการก็อย่างอย่างแรกก็ขอขอบคุณท่านมากๆเลยค่ะที่ที่มามอบมงกุฎเนาะให้กับน้องบีน่านะคะแล้วก็คือต้องบอกว่าน้องเตรียมตัวมาเต็มที่มากๆเนาะคือต้องบอกว่าเวทีเนี้ยค่ะ Missus Thailand World นะคะคือเป็นเวทีที่ ไม่กำหนดขีดความสามารถของผู้หญิงคือปกติเนี่ยต้องต้องแจ้งตามตรงเนาะว่าแต่ละเวทีมันก็มีมีเขาเรียกว่าอะไรอะคะจุดใช่
Standard ต่างกัน จุดยืนต่างกัน
จุดยืน standard ที่ไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าเวทีเราอะค่ะก็ต้องบอกว่าเราให้
ค่ะ
มูลค่ากับผู้หญิงแล้วก็ไม่กำหนดขีดความสามารถหรือว่าศักยภาพนะคะผู้หญิงทุกคนก็ต่อให้จะมีครอบครัวแล้วหรือว่ามีสามีแล้วเราก็สามารถสร้างประโยชน์ให้กับสังคมนะคะให้กับทางจังหวัดหรือว่าจะให้กับเวทีต่างๆเนาะได้อีกหลายอย่างเลยค่ะ
ก็จังหวัดสมุทรปราการนะคะก็เป็นจังหวัดที่เรียกว่าเป็นเป็นเป็นเมืองอุตสาหกรรมอีกเมืองหนึ่งแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยที่มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันค่ะแล้วก็วัฒนธรรมประเพณีของที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเราก็เลยเลือกให้น้องเนี่ยเข้ามาช่วยในส่วนตรงนี้ของจังหวัดด้วยค่ะน้องก็จะเป็นพรีเซนเตอร์ของจังหวัดได้แล้วก็สามารถทำให้ผู้หญิงในจังหวัดเนี้ยค่ะลุกขึ้นมาดูแลตัวเองเพื่อที่จะอยากเป็นแบบน้องได้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตอบโจทย์กับนโยบายของของรัฐบาลนะคะตอนนี้ในเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์ เนาะต้องบอกว่ามาแรงมากๆเลยค่ะแล้วก็ถือว่าถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งและกันในการช่วยพัฒนาประเทศนะคะช่วยพัฒนาจังหวัดแล้วก็ช่วยพัฒนาผู้หญิงไทยให้ไร้ขีดความสามารถให้ไปได้ถึงจุดที่ดีที่สุดที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะไปได้ค่ะ
ก็ สวยสมมงค่ะ น้องก็มีความสวยแล้วก็เหมาะสมนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าน้องก็ทำงานหน้าที่มีหน้าที่การงานของน้องที่รับผิดชอบ แล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานด้วย ก็เหมาะสมที่จะร่วมผลักดันจังหวัดสมุทรปราการนะคะให้ เติบโตแล้วไปข้างหน้า ก็จากจังหวัดสมุทรปราการอย่างที่บอกค่ะ เป็นเมืองของอุตสาหกรรมจริงๆนะคะ แล้วก็นอกจากอุตสาหกรรมแล้วในจังหวัดสมุทรปราการเองเนี่ยก็จะมีขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัด วัดหลวงพ่อโตนะคะ ก็อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็มีการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์โดยการใช้เรือล่องตามคลองด้วย ตรงนี้ก็อยากจะให้น้องส่งเสริมในจังหวัดให้มากขึ้น ยังมีงานประจำปีของจังหวัดสมุทรปราการด้วยค่ะ ก็เลยอยากให้น้องทำหน้าที่ของ Missus Thailand World จังหวัดสมุทรปราการให้ทั่วถึงแล้วก็ให้ถึงชุมชนมากยิ่งขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ธุรกิจในจังหวัดเนี่ยเติบโตด้วยค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ ก็ขออนุญาตบอกเลยว่าเป็นเป็นกองประกวดวันที่เจ็ดเนี้ยค่ะ วันที่เจ็ดมิถุนายนนี้ที่จะที่จะถึงนี้นะคะ ก็จะมีการเข้าไปถ่ายรูป portrait ถ่ายภาพ แล้วก็มีการ orientation day นะคะ ในวันที่เจ็ดนี้ทั้งวันนะคะ ทั้งทุกๆจังหวัด สามสิบ จังหวัดก็จะต้องเข้าไป orientation ด้วยกันค่ะ แล้วจากนั้นนะคะเราจะมีการเก็บตัวนะคะในวันที่ สิบถึงสิบสอง กรกฎาคมค่ะ ที่จังหวัดชลบุรีเป็นเจ้าภาพนะคะ และวันที่ สิบสาม เราจะมีการขายบัตรแล้วก็เปิดงาน gala dinner นะคะ gala night เกี่ยวกับส่งเสริมประเพณีผ้าไทยหรือว่า ต่างๆเนาะเป็นงาน charity การกุศลในวันที่ สิบสาม ค่ะ และรอบ final ของเราจะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ที่จัดขึ้นในแฟชั่นไอแลนด์ค่ะ เรียนเชิญทุกๆท่านเลยค่ะ
คือตื่นเต้นมากๆค่ะ แต่ว่าบีน่าพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองในทุกๆสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ฝากทุกคนช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับบีน่าด้วยนะคะ เสียงเชียร์ของทุกคนจะเป็นพลังให้บีน่าสู้ต่อในเวทีระดับประเทศได้ค่ะ
ก็ยังไงก็ฝากทุกท่านเอ็นดูน้องด้วยนะคะ แล้วก็ ทุกท่านที่อยู่ในสมุทรปราการหรือว่า มาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเจอน้องที่ไหนก็ทักทายน้องได้นะคะ
ถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างที่น้องบอกว่าช่วยเชียร์น้องด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
พี่กิตตี้ก็ขอฝากให้นะคะ ทุกๆเชียร์ทุกๆจังหวัดเลยค่ะของของไม่ใช่แค่สมุทรปราการนะคะ ก็คือทุกๆจังหวัดนะคะในประเทศไทย เพราะว่าเราจะมาดูว่าในแต่ละจังหวัดนะคะ เขาได้นำเสนอจังหวัดของเขาอย่างไรและตัวแทนของแต่ละจังหวัดนะคะ มีความเขาเรียกว่ามีออร่า shine your aura ที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งบอกเลยว่าทุกๆจังหวัดเนี่ยจะสร้างความแตกต่างให้กับผู้ชมได้แน่นอน แล้วก็ปีนี้เนี่ยเราก็ มีแบบพิเศษจริงๆที่จะต้องอุบไว้ในวัน final ทำให้ให้ท่านผู้ชมทุกคนตื่นตาตื่นใจกับ Missus Thailand World ในคอนเซ็ปต์ Shine Your Aura ค่ะ
ค่ะก็ อันนี้เป็น พี ดี ของสมุทรปราการเนาะก็ต้องแน่นอนค่ะก็อย่าลืมนะคะว่าฝากน้องบีน่านะคะให้ชาวสมุทรปราการนะคะพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยอย่าลืมเข้าด้อมน้องบีน่านะคะขอบคุณค่ะ